อีกเหตุการณ์อันนี้เป็นหนุ่มไรเดอร์ที่ก็ไปส่งอาหารนะครับให้กับลูกค้าที่สั่งมาตามแอปพลิเคชันนะครับปรากฏว่าบ้านลูกค้าหลังเนี้ยเลี้ยงหมาพิทบูนะครับระหว่างที่ไปส่งอาหารให้แล้วลูกค้าออกมารับพิทบูมันหลุดครับแล้วหลุดแล้วก็ไปกัดหนุ่มไรเดอร์คนนี้นะฮะก็คือคุณพิสารก้อนทองอายุ 29 ปี ประเด็นคือว่าโดนกัดขาซ้ายนะฮะ กัดเนี่ยทะลุกางเกงเลยเข้าขาเต็มๆเลือดออกอ่ะ แต่หลังจากเกิดเหตุปรากฏว่าฝั่งลูกค้าเนี่ยเขาถามเฉยๆว่าเป็นอะไรมากไหม แล้วก็บอกว่าหมามันหลุดออกมาแล้วก็จูงหมากลับเข้าบ้านไปแล้วก็จบนะฮะ คุณพิสารบอกเฮ้ยผมได้แค่ค่าส่งอาหารน่ะมันไม่คุ้มนะครับและไม่มีการเยียวยาเกิดขึ้น พอไปแจ้งตำรวจสายตรวจไปหาที่บ้านปรากฏหมาไม่อยู่แล้วนะครับก็อยากจะร้องสื่อเพื่อให้ทางฝั่งของคุณผู้หญิงท่านเนี้ยมาเคลียร์กันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมไปฟังเสียงเขานิดหนึ่งนะฮะ
ผมไปส่งอาหารที่หมู่บ้านบ้านลูกค้าครับก็คือเหมือนกับว่าหมาลูกค้าเปิดประตูเหล็กไว้แล้วก็
ครับ
ฉี่ข้างรถเขาแล้วก็วิ่งเข้ามากัดผม
ครับ
ครับผมตามในคลิปเลยครับแล้วก็ไม่รับผิดชอบแต่ผมไม่รู้ว่ามีหมาผมไม่เห็นหมาเพราะผมไม่รู้ว่าเป็นบ้านนั้นมีหมาหมาดุผมไม่รู้
อืม อืม ครับ
ผมไปถึงปุ๊บผมก็จอดปุ๊
อืม
บยังไม่ทันจะได้ลงเลย
อืม
วิ่งมาปุ๊บกัดเข้ามาถามครับแล้วก็ ไม่ได้รับผิดชอบอะไรครับค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่ได้รับผิดชอบครับให้แต่ค่าอาหาร
เจ้าตัวแจ้งความแล้วนะครับที่สภ.คลองหลวงนะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านย่านคลองหนึ่งคลองหลวงนะครับ